สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งนี้ก็จะมา reaction Black Clover นะครับผมใน EP ที่15 หรือตอนที่ 15นั่นเองนะครับผม โอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะก็คือเป็นการสำรวจ dungeon ใช่ไหมของกลุ่มของแอสตาเนาะในหน่วยของแอสตาจะไปกัน 3 คนนั่นก็คือ แอสตาโนเอลแล้วก็คนที่ใช้สายฟ้าโทษทีที่จำชื่อเขายังไม่ได้นะ โอเคแล้วก็เหมือน ก่อนจะจบคลิปของคลิปที่แล้วเนาะรู้สึกว่าหน่วยที่มาเสริมจะเป็นหน่วยของยูโน่เนาะนั่นก็คือหน่วยรุ่งอรุณเนาะโดยมาด้วยกัน3คนนั้นเท่าที่เห็นในตอนที่แล้วนะนั่นก็คือ พี่แว่น ยูโน่แล้วก็ผู้หญิงที่เป็นสาย sup คนนั้นนะที่ผมบอกอะ นั่นแหละแล้วก็ รู้สึกว่า EP ที่แล้วนั้นคนที่ใช้สายฟ้าจะออกไปตามหาคนที่ใช้เวทเก่งๆเลยใช่ปะ หมายถึงว่าหาคนที่แบบแข็งแกร่งที่อยู่ใน dungeon นั้นน่ะ ซึ่งให้ผมเดานะแล้วพิจารณาจากอะไรหลายๆอย่างอะ คือผมคิดว่าไม่น่าใช่หน่วยยูโน่ที่ไอคนใช้สายฟ้ากำลังไปตามหาเพราะว่าหน่วยของยูโน่ มาอยู่ตรงหน้าของอัสตาแล้วถ้าเกิดเขาตามหาจริงใช่ไหมล่ะ ก็ต้องแบบยังไงต้องไปเจอยูโน่ก่อนแล้วอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่หน่วยยูโน่แล้วที่เขาตามหาอาจจะเป็น ใครสักคนนะ <laughs> ที่แบบใครก็ไม่รู้ที่น่าจะเป็นแบบกลุ่มอื่นอะไรประมาณนี้ โอเคก็มีประมาณนี้เนาะ โอเคครับจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม
バンジャンス団長、新しく発見されたダンジョンの探索の件ですが、なぜあのような大事な任務に下民の新人を。
โอ้ เรียกว่าบ้านนอกอีกแล้ว
私が信頼する彼のことも信頼してあげてほしい。
โอ้
彼も金色の夜明け団の一員だ。我々のためにこれからさらに強くなっていくだろう。
ทำอย่างนี้จะทำให้คนไม่ชอบหน้าขี้ไอยูโน่มากขึ้นแล้วบอกว่า
この人が言うの。そして、
なぜこんな奴らをわざわざ助けたの？
เอ้า
こんな奴らにかかずらっている時間などない。
おいユナ、いきなりなんだあの失礼なメガネは。
<laughs>
先輩。
失礼なのは貴様だ。
ノエルさん、ごきげんよ
รู้สึกว่าคนนี้จะเป็นเชื้อพระวงศ์ด้วยเหมือนกันเนาะ
知り合いか？
う。ええ、ノエルさんのいとこですの。
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
よりによってこいつが。
ไม่ถูกกันเหรอหรือว่าไง
黒の冒険は野蛮な段だとお聞きしますわ。大丈夫ですか？そっちこそ大丈夫なの、ミモザ。
มีโมซา
はい、皆様お優しい方ばかりで、おかげで臆することなく魔法を震えておりますわ。
โอ้
ノエルさんは魔力のコントロール全くできておりませんでしたけど。
ว้าววันนี้ขอซอฟก่อนนะ <laughs> คือคนเนี้ย คือคนที่ชื่ออะไรสักอย่างอะจำได้แล้วที่มันชนชั้นสูงเป็นญาติกับโนเอลอะเออ คือผมสังเกตในตอนบทแล้วผมไม่ได้ว่านะมันเขาไม่ได้ด่ามันไม่ได้พูดหยาบเหมือนโนเอลอะเข้าใจปะ รู้สึกเจ็บกว่า <laughs> ผมไม่ได้ว่าตัวละครนะผมแค่รู้สึกเฉยๆว่าแบบ เวลาตัวละครนี่มันพูดนี้มันเจ็บ เจ็บแบบเจ็บอะเออถ้าโนเอลพูดผมจะรู้สึกว่ามันเจ็บนิดๆแต่ปนกับตลกตลกอะ <laughs> แค่ความรู้สึกเฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไรตัวละครเลยนะเออคืออย่างโนเอลบอกว่า <laughs> เจ้ามันแรง เออมันก็แค่รู้สึกว่าเจ้ามันแรงเฉยๆใช่ป่ะถ้าเกิดมันพูดอะ แต่คนนี้พูดอะอย่างตอนที่มันไปเยี่ยมบ้านของยูโน่อะ มันบอกว่าเฮ้ยโบสถ์นี้เล็กจังเลย ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยเห็นโบสถ์ที่ไหนเล็กขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยเฮ้ยน่ารักจัง <laughs> คือมันไม่ได้พูดจาบมันพูดน่ารักมันพูดดีผมเข้าใจแต่แบบ เจ็บ เป็นเจ้าของบทผมเจ็บ โอ้บทเล็กขนาดนั้นเลยเหรอวะผมจะรู้สึกประมาณนั้นเออแล้วบอกว่าอะไรนะ โบสถ์เล็กมากเลยฉันไม่เคยเห็นโบสถ์ที่ไหนเล็กเท่านี้มาก่อนเหมือนกับบ้านเด็กเลี้ยงเลยอย่างเงี้ย ด้วยความที่อยู่ชนชั้นสูงแล้วผมก็เข้าใจแหละเออ <laughs> ไม่ได้ว่านะมันตลกอ่ะแต่มันก็แอบเจ็บอ่ะ โอเคโอเค
相変わらずの天然失礼。やっぱりムカつく。
ใช่ มันพูดเพราะแต่แอบหยาบคายไปหน่อยผมว่าละ
私たち先日このメンバーでの任務で。
ふんふんふん。
อืม
俺たちだってこの前星もらったもんね。
เออขิงกลับไปเลย
嘘をつけ。
เอ้า
黒の暴牛の新人ごときがそう簡単に星を授与されるわけないだろうが。
もらったっつうの。マイナス30度になったっつうの。
今回の任務を任されているのもおこがましい。
魔法帝直々に任されたっつうの。
เออ
また見えすいた。貴様らも3人で来ると聞いたが、もう一人はどうした？
もう少し。俺たちをほっぽってどっか行ったなんて。
言えない。ここ。
新人を置いていくようなクズの集まりだ。
โห
黒の暴牛、汚らわしい。
俺たち黒の暴牛が先にこのダンジョンを攻略してな。いやいや、変な仮面のボスのだ。
เออ
我らが崇拝するダンジョンス団長、グローするか。大体変なのはそっちの団長の方だろうが。筋肉ムキムキにタンクトップ。
男らしくてスーパーイカスだろうが。
เออ
貴族にその口の利き方は何だ。
ああ、失礼しました。
すごいかかずらってる。
魔法騎士団トップと最下位との実力差、思い知らせてくれる。
อ๋อ โอเค
植物創生魔法、マカの道しるべ。
GPS อีกแล้วเปล่าเนี่ยผมว่า โอ้โห
このダンジョンの構造は大体わかりましたわ。
แค่มาทีเดียวก็รู้เลยวะเนี่ย
ユノ。
อันนี้ทำงานเป็นทีมอ่ะพวกเนี้ย โอ้
せいぜいあがくんだな。
ถ้าพูดตามตรงก็เนาะทีมเขาทีมเวิร์กจริงๆแหละ แล้วก็หน่วยของแอสตารู้สึกว่าผมที่สังเกตมาสักพักนะจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวแบบ ทำแบบไงเขาเรียกว่าทำงานเป็นหลักอะไม่ค่อยเน้นทีมเวิร์กเท่าไหร่
どっちが先に宝物殿にたどり着くか。
มันจะแข่งกันอีกแล้วเนี่ย
勝負だ。
โอ้เปลี่ยนโลโก้อีกแล้ว หมายถึงว่าเปลี่ยนฟอนต์เฉยๆนะ
ってどうするのよ。
<laughs> เจอตัวอะไรกันเนี่ย
私たち探索系の魔法なんて使えないのよ。
しらみつぶしに全ての道を行く。
โอ้โห
このままじゃ宝物殿に行くどころか迷子になるわよ。
อืม เอ้าเนโร่
ネロ？
ข้างบนนี่เหรอ เนโร่ไม่ฉลาดว่ะ
アスタとか言ったか、愚か者め。大体何なのだあいつは。全く魔力を感じなかったぞ。
そうでしたわね。
あんなのを採用するなど、黒の暴牛の団長は何を考えて。
クラウス先輩。あいつのこと
โอ้โห
あまり侮らない方がいいですよ。
เอาไว้
私は我が国のために迅速なダンジョン攻略を目指すだけだ。
お伝えします、魔法帝。
อืม
魔導士軍隊の侵入を確認しました。
โอ้ จากอาณาจักรอื่นเหรอ
ダイヤの親玉は誰かな？は、敵の軍を率いているのは奈落のロータスです。
อ่ะฮะ
昔戦場で会ったことあるよ。強かったね。
ทำไมยิ้มดิเดี๋ยววะ
ロータスも強いけど、うちの子たちも
อ่าฮะ
強いよ。
โห
あれ、弱いな。
เก็บไป3-4 คนแล้วเหรอเนี่ย
勢いある若い力、怖いねえ、まったく。
เอานี่ไงไอโลตัสอ่ะ
部下が一瞬でのされちゃったよ。
君は一体どんな魔法で戦うのかな。
君らクローバーの目的もこのダンジョンの宝物殿でしょ。
ก็ประเทศเขาอ่ะ
さあ、やろうか。
やれやれ。
เอา
っていうか別に僕ら戦わなくてもよかないかい。
<laughs> วิ่งเฉยเลย
ここは暴力なしで競争しようよ。
やだ。
<laughs>
早いね。
โอ้ มั่นควันเหรอ
いやー、怖い怖い。
โอ้โห
君らクローバーの国民が怒ってるのもわかるよ。自分の国をちょこちょこ侵略されてっちゃ、そりゃね。
อ่ะฮะ
ただ、僕らの国も資源不足で大変でさ。
อ๋อ
生きるためにしょうがないんだよね。
เข้าใจนะ
実はおじさんも娘が3 人いてね。
ลูกสาวสามคนเหรอ
そうなんだ。
僕は強いやつとやれればそれでいいから。
นี่แม่งบ้าแล้วเนี่ย
とんでもないのに目つけられちゃったよ。
ลำบากเนาะ
重力がめちゃくちゃじゃないの。
โอ้
おい、ネロさん、寝なー。
<laughs> อุสมบัติ ที่มีเท้า
やめなさいって。トラップだったらどうするの？
オープン。
โอ้ อะไรวะเนี่ย
なんてもの見せてくれるのよ、チビスタ。
血気盛んだね。
避けてばっかいないでやり合おうよ。ねえ、ほらほら。
はあ。
ผมว่าลุงควันมันมีแผนอะไรแล้วเปล่าวะ มันไม่เห็นตอบโต้เนี่ยเมื่อกี้นะ
そうか、思い出したよ。黒の暴牛。君のとこの団長と一度戦ったことあるよ。
โอ้
団長のこと知ってるの？
こんな大層な傷残してくれちゃってね。おしっこ漏らして逃げたよ。変わった戦闘スタイルだったな。
โห โอ้
年下で勝てなかったのは彼だけだったね。
โอ้โห ฮะ
おっととと。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
どうしたのどうしたの？
ฮะ
なんでもない。
ผมว่าควันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
遅い。
ไม่
じわじわと言ってらっしゃい。奈落の底へ。
なんだこれ、魔法？
ใช่
けどそれらしい魔法を食らった覚えは。
ไออากาศดำๆรอบๆผมว่าที่เป็นเวทมนต์มันอะ
実は今この空間は僕の魔力で覆われてるのさ。
ว่าละ
ちなみに煙弱体魔法、辛辣の炎帝って言うんだけどね。
โอ้
身体能力を下げる魔法。
เขียนอย่างวะ
いつの間に。
君に気づかれないように極限まで魔力を絞ってこそっと使わせてもらった。
โห
君が僕の
มันโอ้โหแม่งแผนมันเริ่มอะไรตอนนั้นเหรอวะเนี่ย
部下と戦
โห จากอาณาจักรไดมอนด์แน่เลยผมว่า
もうそろそろですわ。この通路を抜けると。
โอเค นี่คือแบบ จุดสุดท้ายของดันเจี้ยนอย่างเงี้ยเหรอ
すっごいですわね。黒の暴牛の方たちはまだのようですね。
奴らが我々より早いわけがないだろう。
そうですわね。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โดนเฉยเลย
なミモザが気づかなかった。
โห
何者だ。
誰だ、俺の道にいるのは。
ขวางทางโอ้แล้วเอ็งเป็นใครเนี่ย
持つべきものは心強い仲間だよね。
อ่ะฮะ
そこで弱っててね。
โอ้ลุงไม่ฆ่าเหรอ
勝って
อืม
勝ち続けるのよ、ラック。
ชนะต่อไปน่ารัก
待ってよ。
久々に面白くなってきたんだ。
เอาว่ะ โอ้ หุ้ย full power หรือว่าไง
やろうよ。
若い芽を摘みたくないんだけどね。
โอ้ โอเคโอเค โอเคโอเคตอนนี้มันมี หลายอย่างที่เราต้องพูดกันเนาะ โอเค ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือประเด็นของ ทางฝั่งของแอสตาก็ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังตามหาทางเนาะก็เลย เดินตามเรื่อยๆตามทางเรื่อยๆหลงบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ไงเขาเรียกว่าเนโร่ช่วยนำทางเลย เรียกว่าผ่านอุปสรรค มาได้ระดับหนึ่งมั้ง น่า <laughs> จะใช่แหละแล้วก็ทางฝั่งของยูโน่ทำงานเป็นทีมมากอย่างที่ผมบอกเลย คือเขาจะใช้เวทแบบยังไงประสานกันคนที่ทำอย่างนู้นนะอย่างนี้นะมันจะได้แบบไม่เปลืองแรงกันเข้าใจไหม ทำงานเป็นทีมเนาะแล้วก็รู้สึกอันนี้บอกกับว่าหน่วยของแอสตารู้สึกมันจะใช้แบบความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักในการ ต่อสู้ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะผมมองว่ามันก็ไม่ผิดแต่แบบ ถ้าเราจะทำงานเป็นทีมเราควรจะประสานงานให้มากกว่านี้นี่ความคิดส่วนตัวนะ คืออย่างตอนที่เรา ไปตอนที่หมู่บ้านฮาร์ปแล้วบอกว่าที่แอสตาสู้กับคนที่ใช้น้ำแข็งอะ คืออย่างตอนนั้นอะแมกมาฉายก่อนแล้วแอสตาตามเงี้ยแล้วก็โนเอลก็ ทำหาอะไรไม่ได้แล้วค่อยคุ้มกันทีหลังใช่ไหมก่อนจะทำได้ก็คือโนเอลก่อนจะมีประโยชน์ก็คือตอนใช้เวทป้องกันได้ตอนนั้นอะ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นทีมเวิร์กระดับหนึ่งนะผมมองนะแต่มันเป็นยังไงไม่ได้มีการซักซ้อมหรือว่าการนัดแนะกันแหละแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะอย่างเช่นตอนนั้นก็คือโนเอลใช้เวทเนาะตอนที่ โนเอลใช้เวทก็คือเวทป้องกัน ชาวบ้านส่วน แมกมาที่มีพลังเหลือน้อยก็ปล่อยเวทเป็นตัวล่อแล้วก็ให้แอสตาตีเวทกลับอย่างเงี้ยตอนนั้นผมจำได้ดีเพราะว่ามันเป็นช็อตที่รู้สึกว่าเป็นทีมเวิร์ก มาก นั่นแหละแต่ถ้าเทียบกับหน่วยของยูโน่มัน หน่วยรุ่งอรุณสีทองอ่ะหน่วยอันดับต้นๆอย่างเงี้ยเนาะมันก็น่าจะมีการประสานงานที่ดีอันดับต้นๆเหมือนกันผมเลยมองกันนะ คืออย่างเช่นคนที่เป็นเชื้อพระวงศ์เมื่อกี้ ก็ เปิดหาแผนที่เปิดดู map แกะรอยอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนยูโน่ก็ใช้เวทเคลื่อนที่ให้ทุกคนอะไรเงี้ย ส่วนพี่แว่นน่าจะคอยแบบสังเกตรอบๆอย่างเงี้ย ผมก็เลยมองว่าเขาแบบทำงานเป็นทีมดีจริงนั่นแหละ โอเคแล้วก็ทางฝั่งของคนที่ชื่อลักผมจำได้แล้วเวทสายฟ้าชื่อลักเนาะ ลักเขาเหมือนจะไปเก็บไอ้พวกจากไดมอนด์เนาะประมาณ 3-4 คนแล้วก็เจอกับตัวหัวหน้ามันด้วย แล้วก็สู้กันไปกันมาสักพักหนึ่งผมว่าแล้วทำไมหัวหน้ามันทำตัวแปลกอย่างเช่นหลบการโจมตีอย่างเดียวโดยที่ไม่สวนกลับอะไรเลยอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ ซึ่งมันก็เหมือนจะใช้กิมมัวแต่ก็ไม่ยอมสวนกลับผมก็เลยแปลกใจ แต่นั่นแหละมันก็มีเฉลยว่ามันใช้กิมมัวเป็นเวทควันรอบๆทำให้พลังเวทอ่อนแอลงเนี่ย เกรียนเกรียนจริงเนี่ย แล้วก็พอสู้กันไปกันมาสักพักรู้สึกว่า ลักจะเหมือนจะมีเสียงขึ้นในหัวลักนะว่าชนะชนะต่อไปนะลักอะไรประมาณนี้เว้ยแล้วลักมันก็เลยแบบ เหมือนเอาจริงอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเพราะว่าตอนที่แล้วมันจะใช้แค่เกาะที่ขา แต่รอบนี้มันใช้เกาะ ที่แขนเลยเว้ย นั่นแหละ แล้วก็น่าจะมีพลังมากกว่าเมื่อกี้ที่ผมเดานะ แล้วก็ลุงเมื่อกี้บอกว่า ฉันยังไม่อยากเด็ดดอกไม้ที่ยังไม่บานหรอกนะแสดงว่า ลุงนี่มันจะฆ่าลักตอนไหนก็ได้เว้ยในช็อตเมื่อกี้ผมก็ว่านะทำไมต้องปล่อยให้ลักรอดด้วย นั่นก็คือเหตุผลของลุงนะเท่าที่ผมเดานะคือลักมันยังแบบเก่งได้เยอะกว่านี้อีกเว้ยยังไม่อยากฆ่าลักตอนเนี้ยเข้าใจปะให้มันไปสุดๆก่อนเนี้ยแล้วถ้าเกิดสู้กันอีกทีค่อยจัดการตอนนั้นมั้ง <laughs> นี่ความรู้สึกผมนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง คนที่เหมือนจะใช้เวทเหมือนคริสตัลหรือน้ำแข็งสักอย่างอะ ที่ใส่ตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็นลูกเพชรอะไรสักอย่างอะที่ผมมาขาวคนนั้นแหละ น่าจะมาจากอาณาจักรไดมอนด์นะ เพราะว่าลุงที่ใช้ควันเมื่อกี้บอกว่า เพื่อนที่มีค่ามันมีค่ายิ่งกว่าทองคำอะไรประมาณนี้ป่ะ ผมเลยว่าคนนั้นอาจจะเป็น คนอาณาจักรไดมอนด์เว้ย ตอนนั้นแหละก็โคตรโหดนะจัดการคนที่ใช้เวทสายซับของ ทางฝั่งยูโน่ไปแล้วอ่ะ แบบไม่มีใครทันสังเกตหรือสัมผัสเวทได้เลยเงี้ยแม้แต่หล่อนที่ เชี่ยวชาญในด้านสัมผัสเวทยัง สัมผัสไม่ได้เงี้ย ว่าตอนนั้นอ่ะอันตรายน่าจะอันตรายที่สุดแล้วมั้ง โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย